สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้ก็
ตามตำรับตำราตามโบราณโบราณตามตำนานหลวงปู่หลิว
พามาเที่ยววัด สี่แยกเจริญพรนะผม
วันนโกเทพเจ้าแห่งภาคตะวันตก
วัดหลวงปู่หลิวนะผม แล้วก็นั่งประทับเต่ามังกรนะผมพลิกชีวิตนะผม
หลวงปู่หลิววัดสี่แยกเจริญพร
องค์ใหญ่มากนะผมแล้วก็โบสถ์ที่สวยงามนะผมกำลังเริ่มสร้างโบสถ์นะผม
จำนะใครที่ว่าจบปีชงนี่ชัวร์เลยนะ
วันนี้ท่านใดนะผมที่ว่างภารกิจการงานก็แวะเข้ามาเที่ยวนะผมปีใหม่นี้นะผม
ไปต้องไปเข้าพิธีสวดพานยักษ์พานใหญ่ที่ไหน
และเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวสวนดอกไม้นะผมเดี๋ยวพาจะเข้าไปเที่ยวข้างในด้วยนะครับผม
เอาแล้วก็แผ่นดวงก็มีอีกในโบสถ์
วันนี้ก็ว่างจากภารกิจการงานนะผมก็มาเที่ยวได้นะผมที่วัดสี่แยกเจริญพรนะผม
ถามว่าทำบุญเท่าไรตามใจเหอะ จดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของลูกของหลาน
อำเภอกำแพงแสนนะผมจังหวัดนครปฐมนะผมไปครับผมเดี๋ยวผมผมพาพาไป
ลูกหลานไม่ได้มาถ้าเราจำได้แล้วก็ใส่ได้นะ
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศนะครับผม
เออน่ะชื่อ ตีกันเถอะตีให้ดังๆเดี๋ยวถ้า
วันนี้มาบริจาคทานคือการให้
ตรง
แตกให้หลวง
ข้าวสาร
โซนนี้ก็จะเป็น
พ่อจะ
หรือ
ทุ่ง
รู้บ้าง
บริจาค
ทานตะวัน
หลวง
ข้าวสารให้
นะผม
พ่อเทพ
กับ
ทุ่งทานตะวัน
หรือเปล่าพี่น้อง
ครอบครัวที่ยากไร้
เห็นไหม สวยๆนะผม
ให้กับผู้ป่วยติดเตียง
เอารับดอกไม้ธูปเทียนทองก็เดินในกันไปก่อนพี่น้องครับ
ให้กับคนชรา ที่ไม่มีลูกหลานเลี้ยงดูเอามาเร็ว
รับดอกไม้ธูปเทียนทอง
มาตรงนี้นะ
อันนี้เดินในกันไปก่อนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
เชิญนะครับทุกท่านทุกคนนะ วันนี้เป็นไงทานน้ำมันแล้วดีไหมเจ๊
เอามาลิมาลาบุษามาลัย
เวียนหัวเมื่อกี้น่ะมาทานน้ำมันไปแล้ว
จะแลกแต่สตางค์อยู่ตรงนี้เนอะ
ไม่ใช่เลย
อันนี้ท่านเลขาผู้ใหญ่
ใครเวียนหัวปวดหัวมึนงงมาทาฟรีนะ
ครับคุณรับ
หรือใครปวดท้องใครปวดฟันนะครับมาทาได้ฟรี
อันนี้เลขาผู้ใหญ่หมู่สี่ เลขาของท่านผู้ใหญ่สุนีวิไลเลิศ เอออันนี้ทำหน้าที่
นี่แหละครับ วัดสี่แยกเจริญพรนะผม
เป็นเจ้าหน้าที่แลกแต่สตางค์อยู่ข้างใต้นะพี่น้องนะ
เป็นวัดที่พัฒนานะผม ถ้าผ่านท่านใดเคยที่ผ่านมาบ่อยๆนะผมจะเห็นเลยว่า
เออแบงค์ใหญ่แลกแบงค์ย่อยมา แบงค์ร้อยแลกแบงค์ยี่
อ้าวเชิญ
วัดท่าน
เอาดีครับ
จ้า
พัฒนาตลอดนะผม
พี่น้อง
มาเป็นเจ้า
เอออันนี้เป็น
แล้วก็จะจัดความ
ภาพ
จีวรหลวงพ่อ
สวยงามนะผม
ข้าวสาร
องค์ใหญ่
ต่างๆนะผม
วันนี้เรา
นะพี่น้องนะ
ตลอดเลย
มาวัดสี่แยกเจริญพร
เพื่อที่จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะพี่นะ
เรียกว่ามาทำบุญทำทานอ้าว
อันนี้จีวรหลวงพ่อเหลือกินหลวงพ่อเหลือใช้
อ้าวเชิญนะครับ ตอนนี้เวลา
ทุกปีครับหลวงพ่อพระอาจารย์เทศ
ใกล้จะสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
อันนี้จะเปลี่ยนจีวรหลวงพ่อใหญ่
ใกล้จะเพลอีกแล้วนะอ้าว
พระใหญ่หน้าโบสถ์ที่นี่
อาเชิญจ้า เออโฆษกยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยลืม
สององค์ที่นี่พี่น้องนะ อันนี้ท่านเปลี่ยนทุกปีนะ
อ่าเมื่อเช้านะ
เออใครจะเป็นเจ้าภาพ
กินแต่น้ำร้อนแล้วก็มา
รับจีวรพระใหญ่มาพี่น้อง
ทุกวันแหละครับผมจะลืมข้าวเช้าอย่างเงี้ย
ทำบุญเท่าไร ตามใจนะ
นะครับอ่าเอาเชิญจ้าเชิญ
ทำบุญเท่าไรก็ตามใจพี่น้องครับ
หาดูยากครับหาเที่ยวยากครับผม
ไถ่ชีวิตโคเดินลอยเดิน
อ่าเชิญนะครับ
เพราะ
มาเป็นเจ้า
รอบพระใหญ่
ว่า
ภาพ
กันพี่น้อง
นานๆนะผมที่ดอกไม้ท่าน
ข้าวสาร
เออไถ่
จะ
แล้วก็น้ำดื่มนะเพื่อ
ชีวิตโคกระบือ
จะจะ
จะได้
ปล่อยปลาให้อาหารปลา
ติดพร้อมกันนะผมจะออกดอกพร้อมๆ
บริจาคให้กับผู้ที่
ให้อาหารเต้า
กันนะผม
ยากไร้
เพราะมีระยะ
นะเต้า
ให้กับคนชร
เวลานะผม
มีหมด
า
เดี๋ยวก็โรยนะผม
แน่
ให้กับ
ดอกไม้
เอาเดิน
ผู้
ก็มีวัน
รอบ
ป่วยติด
โรยลานะผม
พระใหญ่ไป
เตียงเนี่ยโอ้ยนะครับ
ก็มาเที่ยวกันนะครับผม
เออเอาเราไป
ปีหนึ่งปีหนึ่งหลวง
ก่อนจะ
ทำบุญให้
พ่อจะ
ตรุษจีน
กัน
บริจาค
นะผม
สักหน่อย
ในช่วงวันเด็กนะทุก
ตรุษจีนก็ยังอยู่
ญาติโยม
ปีแหละ
นะผมส่วนนี้นะผม
สาธุชนทั้งหลาย
ปีหนึ่งก็บริจาค
เอาเดิน
แต่ไม่
หลายตัน
ใน
แน่ใจว่า
นะ
ไปก่อน
จะอยู่ถึง
เหมือนกับ
เร็ว
หรือเปล่าอาจจะถึงนะเพราะเดือน
ว่าปีนี้บริจาคยี่สิบ
ญาติโยมท่านใดที่ยังไม่
หน้านี่เอง
กระสอบ
ได้ปิดทองพี่น้องครับ
กระสอบละสี่กิโลก็คิดไปสินะ
ผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าอายุ
เอามาลิมาลาบุพา
พัน
ดอกไม้มันจะ
มาลัย
กระสอบก็สี่
เยอะแค่ไหนนะผม
เอาดอกไม้ธูปเทียนทอง
ตันสองพันกระสอบก็แปดตันนะปีนี้นะ
เอารอพี่น้องอยู่ที่กองอำนวยการด้าน
แปดตันนะนับกันเป็น
นี้มุมนี้สวย
ใน
ตันๆไปเลย
มากครับผมมุมนี้
ถึงว่ามาเรา
นะฮะ
สวยมากครับ
ไม่ได้ให้เป็นร้อยโลนะ
จะโลกมาหลายวัน
ทานตะวัน
ให้เป็น
เลย
นะผม
ตันนะหลวงพ่อเนี่ย
อันนี้ก็ยังสดทุกการงานทุกข้อ
เพราะนั้นขอเชิญทุกท่านมาช่วยกันนะ
รอทุก
เป็นเจ้าภาพข้าวสารกระสอบละหนึ่งร้อยบาทมาตรงนี้นะหนูเข้าทางโน้นเลยนะครับเข้าตรงนี้บอกเข้าทางโน้นเลยได้รับน้ำมนต์เนี่ยเวลาตอนเล่าเข้ารับน้ำมนต์ด้วย แล้วก็รับน้ำดื่มฟรีด้วยเข้าช่องโน้นนะ จะมีพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระมาจากเขมรนะมีพุทธคุณสูง วันนี้พระรูปนี้นะมาจากเขมรนะซึ่งสนิทกับหลวงพ่อก็มาช่วยงานของวัดสี่แยกเจริญพรมาปราบโรมน้ำพระพุทธมนต์ให้นะเอาอย่าลืมบูชาพระพุทธคุณน้ำมนต์นะปัจจัยใส่ตู้นะ อย่าลืมบูชาพุทธคุณกับหลวงพ่อด้วยนะเอาปัจจัยใส่ตู้ บูชาครูบูชาน้ำมนต์นะเออน้ำมนต์จะขลังเอาตะตังบูชานี่นะครับอ่าแล้วก็เข้าชมทุ่งไม้ดอกนะช่วยบำรุงสวนดอกไม้กับหลวงพ่อนะสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับ บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทใส่ไปนะครับ ช่วยกัน ทุ่งไม้ดอกแห่งนี้จะได้มีอายุอยู่ได้ไปอีกหลายๆวัน ถ้าเราช่วยกันเป็นเจ้าภาพน้ำเจ้าภาพปุ๋ยหรือเจ้าภาพคนเลี้ยงดู มาเป็นเจ้าภาพข้าวสารตรงนี้นะ ใครยังไม่มีชื่อฝากไว้วัดสี่แยกเจริญพร มาเป็นเจ้าภาพข้าวสารกันนี้เนอะ กระสอบละหนึ่งร้อยบาท กระสอบละหนึ่งร้อยบาทอาเชิญจ้า พี่มาทางนี้นะครับเป็นเจ้าภาพข้าวสารตรงนี้นะเขียนชื่อใส่ที่กระสอบเลยนะกระสอบละหนึ่งร้อยบาทเชิญนะครับ มาเป็นเจ้าภาพข้าวสารด้วยกันนะอ่าเชิญจ้า อ่าเชิญครับ อ่านี่มาข้างในนี่เลยนะพี่นะมาเขียนชื่อเขียนนามสกุล เอาไว้ที่กระสอบด้วยกัน อยากเห็นชื่อของคนใจบุญนะ อยากเห็นชื่อคนใจบุญอยากเห็นน้ำนามสกุลผู้ใจประเสริฐ วันนี้เรามาทำบุญทำทานนะทำบุญทำทานด้วยการบริจาคทานนะครับ เรียกว่าทานบารมีนะการทำบุญทำทานเป็นทานบารมี เวลาเข้า เข้าทุ่งไม้ดอกเข้าสวนดอกไม้ขอให้ท่านมองป้ายข้างบนมองป้ายที่แสดงเข้าตามลูกศรเนอะ เข้าตามลูกศรนะครับให้เข้าทางนู้นเลยนะครับ จ้าแม่
น้องๆนักเรียนนะครับนะเวลา
เขียนชื่อที่กระสอบ
เราเวลาลูกหลานจะเลือกต้นไม้กันข้างในหยิบมาวางที่หัวเตียงก่อนนะลูก
ตัวโตๆพร้อมนามสกุล กระสอบละหนึ่งร้อยบาทนะคุณพี่
นะ เราจะได้ไม่ชำรุดเสียหายนะเอามาวางลูกไว้ที่หัวเตียงก่อนจ้ะเดี๋ยวครบจำนวนแล้วค่อยใส่ถุงนะอ่าเดี๋ยวครบจำนวนค่อยใส่ถุงทีหลังลูก
ถ้าข้าวสามน้ำสี่จะทำบุญห้าร้อยตัวนี้หลายร้อยนี่ สองร้อย สามร้อย อ่าอ่าสามร้อย
แล้วหยิบไปใส่ไปเดี๋ยวต้นไม้มันหักนะ
ถ้าข้าวสามน้ำสี่จะห้าร้อยพอดี
อันนี้ไม่รวมครับไม่รวมไม่รวม
คือข้าวสามกระสอบน้ำสี่ลัง
ช่วยรับต้นไม้จากลูกค้ามาวางกับหลวงแม่ก่อนนะลูกนะ
ข้าวสามน้ำสี่นะห้าร้อยสกุลไว้ที่กระสอบข้าวสาร
อยากจะให้มากันแต่เช้าๆนะผมเพื่อจะได้ชมบรรยากาศที่ไม่ร้อนมากนะผมแล้วก็มีดอกไม้สวยๆนะผม ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะผม
เหลือ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งพักนะครับ
อ่าจ้า ครอบครัวคุณสมพรนะครับ
อ่าบริเวณอ่าสามล้อตุ๊กๆนะครับผมแล้วทางโน้นรู้สึกว่าคนเยอะมากนะผม
อ๋อเอาคุณสมพรอธิษฐานข้าวแล้วประเคนพระ
เวลาสวดมนต์ข้าม
คนเยอะมากเลย
อ่านะครอบครัว
ปี
ดอกไม้สวยๆนะผมไม่ต้องเดินทางไกลนะผม
คุณสมพรนะอธิษฐานให้ดี แล้ววางซ้อนไว้ที่พระท่านจับอยู่นะครับ
อยู่ติดถนนดำเลยนะผมเส้นกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้มาทำบุญอยู่นะเอาแบมือ
อ่าที่จะเดินทางไปพนมทวนนะผม จังหวัดกาญจนบุรีนะผม
รับพญาเต่าเรือนนะ
อยู่ อยู่อยู่ระหว่างกลางนะผมอยู่อยู่ระหว่างกลาง
ยาหนึ่งองค์นะครับอาสาธุนะครับ
เดินทางมาง่ายครับผมอยู่ข้างๆทางนะผม
ขอโมทนานะครับกับครอบครัว
แล้วเราก็มา
คุณสมพรดีสมุทรนะครับ
มาดูแล้วก็มาเซลฟี่กันนะผมช่วงปีใหม่นะผม
ใช่ไหมเออนะครับ
ถ้าท่านไม่ได้ไปไหนนะผมสวนดอกไม้นี้จะอยู่ถึงตรุษจีนนะผม
พรด้วยนะดีอะไรนะ
อยู่ถึงตรุษจีน
ดีสุนทรใช่ไหม
แล้วก็ถ้าว่างก็เข้าไปทำบุญด้านในนะผมทำบุญด้านในเลย
ด้วย
นี่ครับผมสวยๆครับผม
นะครับอาสาธุ
ทำบุญด้านในนะผมปิดทองโบสถ์นะผม
จ้า
โบสถ์ก็สวยนะผมสวยงามนะผม
กระสอบข้าวสารนะปัจจัยใส่ตู้แล้วก็เขียนชื่อที่กระสอบข้าวสารเลยวันนี้มาทำบุญข้าวสารกันเกือบทุกคนเลยนะเพราะถือว่า
เอาทำบุญไว้พี่น้องครับ
การให้ข้าวให้น้ำเนี่ย
เดี๋ยวหลวงพ่อนี่ให้ญาติโยมเข้าพิธี
เป็นทานบารมีสูงสุดน้ำลังละห้าสิบเขียนเลย
สวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศ
เขียนตัวใหญ่ๆไว้นะที่กระสอบข้าวสาร
เอากับวัดสี่แยกเจริญพรได้ได้
เพราะเวลาคนเขาเอาข้าวแล้วไปกินเขาก็จะให้พรเราอีกนะ
ไม่จำเป็นต้องมาเลยพี่น้องเอ้ย
อ่านั่นแหละนั่นแหละเออ
ถ้าเกรงว่าไม่ว่างนะนะ
เขียนตัวโตๆนะครับ
จะไม่ได้ไปที่วัดไหนอารามใด
อาสาธุนะครับหนูวางตรงนี้ก็ได้หนู
เอาอันนี้ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเทียนด้วยครับ
เออข้าววางนี้ก็ได้ครับวางนี้ก็ได้ครับอ่าเชิญจ้ะ
เปลี่ยนเทียน
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องสไตล์ตั้มนะผม
เออดอกไม้นะครับ อ่าตอนนี้นะ
อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับผมถ้าว่างจากภารกิจการงานนะผม
อยากจะเชิญทุกคนแหละนะได้มาจารึกชื่อฝากไว้
ก็เชิญนะครับที่วัดสี่แยกเจริญพรนะผม
กับหลวงพ่อวัดสี่แยกเจริญพร
อ่าสวยๆนะผมแล้วก็สามารถขึ้นไปทำบุญนะผมได้บุญด้วยนะผมได้เที่ยวด้วยนะผม
มาเป็นเจ้าภาพข้าวกับ กระสอบที่หนึ่งเขียนแล้วนี่เขียนกระสอบที่สองนะครับ
อ่าตัวนี้ก็มาได้จนถึงตรุษจีนนะผมตรุษจีนท่านก็
จากครอบครัว
อ่า
คุณ
สามารถปิดทองทางผ่านได้นะผมจีนนะผมแล้วก็ปีใหม่นี้ก็มาเชิญมาเที่ยวกันเยอะๆนะผมสวัสดีครับ
พี่สมพงษ์นะครับ คุณพี่สมพงษ์สาลายนะครับ คุณ ยอดสมุทรนะครอบครัวยอดสมุทรได้บริจาคข้าวสารหนึ่งกระสอบถ้าน้ำก็ทางโน้นหลังละห้าสิบเขียนชื่อเลย
ก็อยากจะให้เดินทางมา
ฟรีเท่านั้นนะจ๊ะ
เออวันนี้มีคนที่บริจาคสองสาม
อ่าอย่าก้าวข้ามไปในแปลงไม้ดอก
มีมาบ้างแล้ว
ดอกไม้นะผม
นะ
นะ
อ่าขอบพระคุณจากใจจริงอีกด้วยนะ
สองกระสอบสามกระสอบวันนี้มีมาบ้างแล้วเนาะวันนี้เมื่อเช้าเลยมีข้าวสามน้ำสี่
ยี่สิบบาท ครับผมบรรยากาศสวยๆนะครับผม
นะ คือถ้าบุญห้าร้อยบาทเนี่ยคุณจะได้ข้าวสามน้ำสี่
ฮะ
วันนี้ดอกดาวเรืองนะสวยมากเลยนะ
คือข้าวสาม ข้าวสามกระสอบน้ำสี่ลัง
เนี่ยบอกแล้วให้การต้อนรับในเทศกาลปีใหม่เราจะ
นะ เออก็จะได้อย่างนั้นนะครับ
ดอกดาวเรืองสวยเป็น
ถ้าท่านใดว่าง
วันนี้
พิเศษเลย
จากภารกิจการงานนะผมก็
เรามาเลยนะครับ
ดอกใหญ่ดอก
เชิญ
มารับ
โต
มาเที่ยวได้นะ
น้ำพระพุทธ
ด้วยนะ
ผมที่วัดสี่แยกเจริญพรนะผม
มนต์ก่อนจะเข้าในทุ่งไม้ดอก
ใหญ่มาก
เนี่
อำเภอ
เลย
ยนะ
กำแพงแสนนะผมจังหวัดนครปฐม
ใจได้รับสิริ
สวย
นะผม
มงคลด้วย
มากด้วย
สวยๆนะผม
แล้วก็รับน้ำดื่มเย็นๆไปสักแก้วหนึ่ง
ก็มาสามารถเซลฟี่นะผมเจ้ายักษ์นะผม
แต่เวลาเข้าไปในทุ่งไม้ดอกน้ำดื่มเนี่ยนะ
ยังเขียนอยู่นิดๆนะ
จักรยานนะผม
แก้วหมดแล้ว
เนื่องจาก
นะฮะน้ำหมดแล้วอย่าเอาแก้วไปทิ้งในทุ่งไม้ดอกก็แล้วกันนะ
เท่ๆนะผม ก็จะสามารถขึ้นนั่งได้เลยนะ
ทางวัดเตรียมที่รับขยะไว้ให้แล้ว
ขึ้นไปเซลฟี่ได้นะผม
หรือคนที่เอาของเข้าไปนั่งกินตามซุ้มต่างๆก็ดี กรุณาอย่าทิ้งกล่องโฟม อย่าทิ้งแก้วน้ำอย่าทิ้งไม้ลูกชิ้นหรือของลงไปในที่ทุ่งไม้ดอกนะช่วยเก็บใส่ที่รับขยะด้วยตรงนี้นะเป็นเจ้าภาพข้าวสารกระสอบละหนึ่งร้อยบาทเชิญจ้าและรับพญาเต่าเรือนนะหลวงปู่หลิวคนละหนึ่งองค์
เนี่ยเราก็มาเซลฟี่กันนะครับผม ค่าเข้าสองบาทนะผมค่าเข้าสองบาท ก็สามารถมาเซลฟี่ได้นะครับ
กระสอบละหนึ่งร้อยบาทเชิญเนอะท่านผู้มีศรัทธา
สวยๆนะ
มาแล้วนะครับมาเป็นเจ้าภาพเขียนชื่อ
ทุ่งทานตะวันนะ
ลงที่กระสอบข้าวสารนะ
ปกติเอ่อวัดสี่แยกเจริญพรนะผมก็จะทำเป็นทุ่งทานตะวันนะผมแต่ว่า
วันนี้เรามาวัดสี่แยกเจริญพร ได้มาบริจาคทานนะพี่ให้ข้าวให้น้ำนะพี่
นี่ถือว่าเป็นการผู้
เนี่ยนะมาตรงนี้เลยเนอะบริจาคข้าวสารให้ข้าวให้น้ำบริจาคทานบารมีนะพี่
ปีนี้เขาเอ่อเอาเป็นดอกไม้หลายอย่างเลยครับผม
วันนี้เราบริจาคทานที่สูงส่งนะพี่นะให้ข้าวให้น้ำกับคนยากคนจนนะพี่เอ้ยเหมือนเราต่ออายุให้คนอื่นเราจะได้มีอายุยืนมีร่างกายแข็งแรงเข้าทุกไม้ดอกเข้าทางนี้นะป้ายลูกศรชี้บอกข้างบน ป้ายลูกศรชี้บอกข้างบนเข้าทุ่งไม้ดอกเข้าทางนี้นะ เข้าทางด้านนี้ แล้วก็วันนี้ใครที่มาเที่ยวมาชมทุ่งไม้ดอกนะเข้าไปข้างใน บริจาคปัจจัยใส่ตู้ ช่วยกันนะเป็นค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าคนดูแลสวนเพราะที่นี่หลวงพ่อไม่ได้ใช้สารพิษใดๆพ่นฆ่าแมลงใช้คนจับหนอนจับแมลงจริงๆนะครับในนี้จึงเรียกว่าสวนออร์แกนิกที่บริสุทธิ์จริงๆนะครับไม่มีสารพิษใดๆท่านเข้าไปนั่งภายในไปสูดอากาศออกซิเจนได้สบายเลยนะครับไม่มีบันไม่มีอากาศคาร์บอนไดออกไซด์นะฮะ เข้าด้านนี้นะครับเออเนี่ยนะ เอาเชิญนะครับตอนนี้เห็น รถผู้โดยสารผู้ใจกุศล
ท่านใดจะมาเซลฟี่ที่วัดสี่แยกเจริญพรนะครับผม
มาหนึ่งคันรถใหญ่อ้าวเลี้ยวก็มา
อำเภอกำแพงแสนนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผม
นี่ ตอนนี้จราจรเป่านกหวีดปริ๊ดๆเลย ให้เข้ามาข้างหน้านี่ก็ได้นะครับอ่ายังมีช่องจอดนะฮะอันนี้มา กับรถสองแถวไม่รู้แอวมาคันนี้หรือเปล่า อ่ามากับรถสองแถวอ่าถ้าลงรถแล้วขอเชิญนะครับเข้าชมทุ่งไม้ดอกด้วยกันเนอะเอาเป็นเจ้าภาพข้าวสารตรงนี้นะกระสอบละหนึ่งร้อยเดี๋ยวรับพญาเต่าเรือนคนกระสอบละหนึ่งองค์ใส่ตู้ลูกอ่าใส่ตู้นะลูกนะ
ผมก็จะมาเซลฟี่กันนะครับผม
มากันพอดี
อ่านี่อยู่ที่ไหนเนี่ยพี่ทิศเนี่ย
มีแต่สวยๆนะผม
อยู่ปทุมเนาะเขียนชื่อที่กระสอบเลยเขียนตัวโตๆนะเขียนตัวโตๆเลย
ไม่ต้องไปเดินทางไกลนะผมมาอยู่แค่ถ้าเกิดภาคกลางนะก็มาใกล้ๆนะผมวัดสี่แยกเจริญพรนะผม
อ่า เขียนตัวใหญ่ๆเลย อ่าเขียนตัวโตๆเลยกระสอบละหนึ่งร้อยบาทอ่า
อำเภอกำแพงแสนนะผมจังหวัดนครปฐมนะครับผม
มาด้วยกันมาด้วยกันกับลูกสาว
บุญ
โอ้นะครับ นี่เลยนะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาท
อ่าน้องๆนะผมมา เซลฟี่ได้นะผมอยู่ที่
พี่น้องชาวปทุมธานีเมื่อวานปทุมมากันเยอะนะครับมาเยอะมาก
วัดสี่แยกเจริญพรนะผม อยู่ข้างติดถนนใหญ่นะผมมาง่ายนะผมมาสะดวกนะผม
อ้าวเชิญนะครับ พี่น้องท่านผู้ใจบุญลงรถแล้ว
สวยๆนะผมวิวสวยๆนะ มาเซลฟี่กันนะผม
ขอเชิญลงพักผ่อนนะ
ไม่มีโอกาสได้ปิดทองพระประธานโบสถ์
คนที่จะเข้า เข้าชมในทุ่งไม้ดอกเข้าทางเข้านะ
เมืองตาไม่ถึงวัด
ทางเข้าเราจะมีพระพรมน้ำพระพุทธมนต์
พี่น้องครับ
คนเยอะมากครับ
คืนนี้ก็มีส่วน
ให้สิริมงคลก่อน
ลิ้นพันพระทั่วประเทศ
แล้วก็รับน้ำดื่มเย็นๆนะครับ
โอ้
ขอโมทนานะเอาอธิษฐานระหว่างคนนี้
ที่แน่ ไม่ต้องไปเสียค่า
เอาสตังค์ใส่ตู้นะ
ค่าครูร้อยเก้าเก้าสองร้อยเก้าเก้า มาวัดสี่แยกห่มผ้าพระประธานโบสถ์
อ้าวเชิญทุกคนนะครับ มากันด้านนี้นะ
จบเลยอันนี้แม่คงโดยเฉพาะเลย
มาเป็นเจ้าภาพข้าวสาร
เลยแล้วถามว่าห่มผ้าพระประธานโบสถ์
น้ำดื่ม เพื่อบริจาคให้คนยากคนจน
คนถูกหวยเมื่อวานที่ห่ม
มาต่ออายุให้คนที่เขากำลังขัดสน
ได้ อันนี้พูด
จะได้มีอายุยืนอยู่ต่อไป
ไม่มีใครหรอกที่จะโชคร้ายตลอดปี
นะครับ เชิญนะครับ ฟอร์ดนะฮะเดินทางต่อนะฟอร์ดขอให้โชคดี
และไม่มีใครไหนเลยจะโชคดีตลอด
ขอให้โชคดี
แต่ผมเท่าไร
นะครับ
สร้างโบสถ์เก้าสิบเก้าจบ
เชิญจ้า
ในโบสถ์ต้องไปห่มในโบสถ์นะ
มาทางนี้นะคุณพี่พาลูกพาหลานมาเป็นเจ้าภาพข้าวสารก่อนแล้ว
แล้วห่มผ้าพระประธานโบสถ์องค์จริงด้วย อันนี้ถือว่ากระดอกข้อต่อชะตา
เจ้าภาพข้าวสารนะครับกระสอบละหนึ่งร้อยบาทด้าน
ตามตำรับตำราของคนโบราณโบราณ
ตรงนี้เราก็ไม่ต้อง
นี้นะพี่จ๋า
ตามตำนานหลวง
เดินทางไกลนะผม
พา
ปู่
มาใกล้ๆนะผม
หลานสาวมาถ้าจะ
ลูก
อยู่
เข้าทุ่ง
หลาน
ติดถนน
ไม้ดอกเข้าทาง
ที่
ใหญ่เลยนะผมสายกำแพงแสนพนมทวน
โน้นนะแต่จะเข้าชมดอกไม้เข้าตรงโน้น
ตอนนี้หลวงพ่อ
นะผม
อ่
เทศ
สามารถเดินทาง
าช่าเพราะจะ
เจ้าวาด
ได้ไม่ต้องไกลมาก
มีพระพรม
วัด
นะผม
น้ำมนต์ให้นะครับ
หลักหนน้ำพระพุทธมนต์
ถ้าเขตภาคกลางนะ
อันนี้พี่
แล้ว
มาใกล้นะผมหรือ
น้องจากปทุมธาน
บอกปฏิทินด้วย
ว่าต่างจังหวัดนะผมีก็สามารถมาได้นะผม
ขอโมทนากับครอบครัวคุณ
วัตถุมงคลด้วย
ไม่ไกลมากนะผมอยู่ข้างถนนติดถนนใหญ่เลย
ธีรศักดิ์ นะฮะ
เลยไปต้น
ใครที่จะมาเที่ยวน้ำตกแล้วผม
กล้าของนะครับ
เออเลยหลวงปู่หลีไปต้น
พุร้อนที่จังหวัดกาญจนบุรีนะผมก็จะผ่าน
นะครับที่ได้มีโอกาส
เลย
วัดสี่แยกเจริญพรอยู่แล้วนะผม
มาถวายข้าวสารนะครับ
ก็เชิญได้
หลวงพ่อแจ้
มาเป็นเจ้าภาพ
นะครับผม
หลวงพ่อแจ้
ข้าวสารนะบริจาค
เจ้าวาดลงมาเองปะปะ
ร่วมกับหลวงพ่อวัดสี่แยกเจริญพร
เออเอาเขาแจกอะไรรู้
อาหนูให้แม่นั่งก่อนก็ได้นะครับ
ก็เซลฟี่นะครับ
โอ้วันนี้ใครมาวินาทีนี้โชคดีจัดเลยอ่ะอ่ะ
โอ้
แต่เข้าไปหาหลวงพ่อก่อนนะ
หนึ่งกระสอบจะได้หนึ่งองค์นะครับ
แล้วทำบุญปีใหม่กันด้วยอ่ะโอ้น่าชื่นใจ นะครับส่วนใหญ่นี่คนลงรถแล้วก็จะแนวมาทำบุญก็ เออเนี่ยจัดว่าเป็นคนฉลาด เป็นคนฉลาด
อ่าเชิญนะครับอ่าตรงนี้นะ
ในตอน
อารามาเป็นนะเจ้าภาพข้าวสารเขียนชื่อที่กระสอบเลยเนาะ
วันนี้จะเช้าเสียใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
หนูวันนี้ลูกมาคุณพ่อบอกให้มาเขียนชื่อที่กระสอบที่ว่างั้นนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อนรับปีใหม่นะ
เอาเขียนตัวโตๆเขียนตัวโตๆนะครับไว้ที่กระสอบข้าวเดี๋ยวเรามาเคนข้าวกับพระพระก็ให้พรแล้วเดี๋ยวเรานะครับ
คณะทัวร์ตู้ที่เลยไปนะพรุ่งนี้มาใหม่ ญาติโยมมาชื่นใจชื่นใจ
เขียนชื่อไว้ที่กระสอบ เจ้าของคนที่เอาข้าวไปกินเขาก็อธิษฐานให้เราอีก
แต่เห็นญาติโยมมาก็ ตา
ก็จะมีหลายอย่างนะผมมีทั้งรถคลาสสิกนะผมแล้วก็จักรยานคลาสสิก
นะเพราะนั้นจึงให้เขียนตัวโตๆเอาไว้ ให้คนที่ไปใช้ได้เห็นชัดๆเอาแม่นั่งตัวนี้มาลองทาน้ำมันได้นะแม่ปวดเมื่อยยังไงทาฟรีนะแม่
แล้วก็ตุ๊กตาหุ่นต่างๆนะผมเพื่อจะให้เราเซลฟี่นะผม
ได้มาทำบุญร่วมญาติใส่บาตรร่วมกัน
มาเออเดี๋ยวทาฟรี
อันนี้ดอกไม้สวยๆ
เย็นเย็นแม่เอ้
ปลูกต้นไม้
นะผมจากวัด
ยนะครับ
ยก
สี่แยกเจริญพรนะผม
เอาหนูสตังใส่ตู้นะแล้วเขียนชื่อ
มาสร้างมหากุศลร่วมกันพี่น้องนะ
ที่กระสอบนะอ่าเชิญนะครับเอาแม่มา
เอออันนี้เรามาสร้างมหากุศลร่วมกันนะ
นะ สวยๆนะผมมีสุด ตาเลยนะผม
อันนี้ญาติโยมสาธุชทั้งหลาย
อ่าเชิญนะครับ เขียนชื่อเลยเขียนชื่อเลย
เอาอันนี้เดินในกันแล้วก็
เขียนชื่อเขียน
ก็ขอบคุณหลายๆ
พี่น้อง
นามสกุล
ท่านนะ
ตอน
นะครับ
ผมที่เข้ามารับชมช่องสไตล์
นี้หลวงพ่อ
สวัสดีจ้ามานี่เลยเนอะทุกคนเนอะ
ตั้มนะผม วันนี้ก็
ลงรถแล้วเดินมาทางนี้นะครับ
พามา ดูความสวยงามของ
เอ่อนะวันนี้
อ่าดอกไม้นะครับสวยๆนะผม
มาเป็นเจ้าภาพ
มาเซลฟี่กันนะ
ได้เตรียมการได้
ข้าวสารเจ้า
ผมที่วัดสี่แยก
แจกของของ
ภาพน้ำดื่ม
เจริญพรนะ
มงคลให้ด้วย
น้ำหลังละห้าสิบบาทนะ
เอาอันนี้เป็นโปสเตอร์
ข้าวสารนะครับ กระสอบละหนึ่งร้อยบาทน้ำหลังละห้าสิบเราเป็นเจ้าภาพทั้งข้าวทั้งน้ำเอามาร่วมกัน
อันนี้ ยาเข้าเรือ เอาแล้วหลวงพ่อหลวงตามยันนะร่ำรวย
ชื่อสุนี
ร่ำรวยนะ
เอ่อมั่งลิ้ม
ร่ำรวยขอให้ทุกคนร่ำรวยนะ
สุนีมั่งลิ้ม
อันนี้เป็นยันเป็นคาถาหลวงปู่หลิวเสกให้ด้วยนะจานให้ด้วย
เขียนชื่อของใครอ่าอ่า
เอาเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
เอาเขียนชื่อ เอาเชิญจ้ามาทางนี้เนอะ
เอามีโอกาสแล้วก็เดินในกันนะ
เป็นเจ้าภาพข้าวสารและน้ำดื่มนะ
ไอ้ครับน้องตอนนี้ก็เดินข้างในกันนะ
ร่วมด้วยช่วยกันกับวัดสี่แยกเจริญพร
เราเราจะว่าใกล้ๆกันครับป่าลอยฟ้า
คนที่เข้าทุกไม่ดอกนะครับ อย่าลืมนะบริจาค
เอามีโอกาสมีเวลาพี่น้องไปเถอะ
ใส่ตู้นะฮะใส่ตู้นะครับ
เออนะอันนี้แจกของฝากของขวัญของกำลังใจ
เอ่ออันนี้ชื่ออะไรนะ อ๋อ
เรียกกันว่าเป็นของขวัญปีใหม่
สุมิตรานะสุมิตรามั่งลิ้มนะครับอ๋อแล้วก็คุณสุนีมั่งลิ้มนะครับ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับญาติกับโยมครับพี่น้องนะ
แล้วก็นี่เมื่อกี้สุนีนี่สุรีนะ
อันนี้ได้ไปบูชาครับพี่น้องครับ เอาดอกไม้ธูปเทียนทองขวามือของพี่น้องไปด้วีย
อ๋อชื่อแม่นะอ๋อแม่ชื่อสุร เอ่
เอออันนี้อยากให้ญาติโยมได้เข้าไปข้างในโบสถ์กันก็
อ อะไรนะจันจัน จันอีจางนะครับสาธุ
เดี๋ยวเราไปปิดทองหลวงพ่อจะเล่นทองให้ป้าหลวงพ่อจะลงทองก็จะทานโบสถ์
อธิษฐานและประเคน วางบนกระสอบนี้อาสอนวันนี้หนูจับที่ลูกหนูจับกับแม่เอามาจับด้วยกันเออ
เอาได้มีที่สุดนะครับพี่น้องนะ
เออไอ้หนุ่มจับด้วยเออ
หลวงพ่อญาติโยมท่านไหน
นี่อยู่ที่ไหนนะบ้านอยู่ตรงไหน
ตรวจจบเลยทอง งานพาลูกพาหลาน
อ๋อหลักกระต่าย
เอาอะไรไปห้องพระพระ
อ๋อแม่ขายขนมจีนเนี่ยนะ
แก้เปลี่ยนผมไปก่อนนะพี่น้องนะ
รางกระต่ายลูกศิษย์หลวงพ่อสมจิตรางกระต่าย
มองนี้เขาจะไปเสียค่าคงค่าครูเข้าพิธีตรวจทานยักษ์ทานใจอะไรก็แล้วแต่
รางกระต่ายรังสั้นนะรางกระต่ายรังสรรค์นะครับ นี่รางกระต่ายนี่ขึ้นจากตำบลอะไรนะครับ
เออ อันนี้มาวัดตีแยกเจริญพรวัดเดียวนี่ครบจบเลยพี่น้อง
เอ่อตรงนั้นตำบลอุโลกหรือเปล่าไม่รู้รางกระต่าย
เอออันนี้จบเลยครับในการสะเดาะเคราะห์
ฮะ ใช่นะ
ผมถ้ามาเช้าๆหน่อยนะครับผมอากาศก็จะไม่ค่อยร้อนนะผม
เอ่อเอาเอา เขียนชื่อเสร็จแล้วประเคนพระนะหนูมาจับหลวงพ่อ
ดอกไม้ก็จะสดชื่นนะผมอย่างที่เห็นอย่างที่เห็นตามภาพนะผม
แล้วประเคนด้วยกันนะ อ่าจ้าจ้า